สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการเสน่ห์กีฬามาแล้วครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่ผมพาคุณผู้ชมมาค้นหาเสน่ห์ของกีฬา Mixed Martial Art หรือ MMA และเมื่อวานผมก็ได้ลองเล่นแล้วฮะว่าโอ้โหผมคิดว่า ไม่ได้ง่ายเลยนะฮะมันต้องสู้กับคนที่เก่งแล้วก็ไม่ใช่แค่เก่งยูโดหรือว่ามวยไทยอย่างเดียวคือเขาเป็นหมดพี่ตองเนี่ยสุดยอดจริงๆและในวันนี้เราจะไปถามพี่ตองครับว่าพี่ตองหลงเสน่ห์อะไรกีฬา MMA
ONESHIN.
สวัสดีครับพี่ตองการเป็นนักกีฬา
ครับผม
MMA เนี่ยซ้อมหนักแค่ไหนครับ
จริงๆก็ถือว่าพอสมควรเพราะว่า MMA มี องค์ประกอบเยอะกว่ากีฬาต่อสู้อื่นๆอย่างมวยก็คือซ้อมชกต่อย
ครับ อ๋
ใช่ไหมฮะยูโดมวยปล้ำก็ซ้อมทุ่มแต่ MMA ต้องซ้อมทั้งชกต่อยทุ่มปล้ำแล้วก็ลงไปนอนสู้กับพื้น
อ อือฮึ อ๋อ
ในยคลาสที่เป็นการเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายอีกก็ต้องแยกไป
อ๋อ ยูโดคาราเต้มวยไทยก็ต้องซ้อมเอาทุกอย่างเลยใช่ไหมครับช่วงแรกที่พี่ตองมาเล่นเนี่ยคือยังไม่มีการแข่งขันในประเทศไทยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับผม
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะเล่นกีฬาที่มันไม่มีแข่งในไทยล่ะครับ
อย่างหนึ่งเลยคือ MMA เนี่ยมันคือรูปแบบที่เหมือนการต่อสู้จริงที่สุด
ครับ
คือตอนแรกเราก็อาจจะไม่คิดถึงเรื่องเป็นนักกีฬาหรอกแต่เราอยากจะ
อื ม
เรียนรู้วิชาการต่อสู้จริงเพราะเราไปต้องไปสู้กับคน
ครับ คือแบบประมาณว่าแบบจินตนาการว่าเราถูกคน
หลังพิงกำแพงโดนล้มแล้วซ้ำนี่
เราเหมือนกับว่าเราถูกคนร้ายมาทำร้ายอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วเราจะต่อสู้ไงกับเขาประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ใช่เพราะต่อสู้จริงเราไม่มีท่าสุดท้ายเราก็
อ่า
มันก็คือต้อง
เอาหมด
มั่วไปหมดอยู่แล้วครับ MMA นี่คือการจำลองมาให้เราได้ฝึกแบบเหมือนจริงโดยมีกติกาควบคุมให้ปลอดภัยที่สุด
ครับ ปรัชญาของ MMA ในความคิดของพี่ตองคือ
คนเราล้มเพื่อเรียนรู้ที่จะลุกมาสู้
ครับ
แต่ผมว่านัก MMA เนี่ยล้มเพื่อเรียนรู้ที่จะสู้ทั้งที่ล้มเลย
โอ้โห คือหล่อมากอะนอนอยู่ก็สู้ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่มีปัญหาไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนเราไม่มีการล้มแล้วแยกหยุดยืนใหม่เราต้องสู้ต่อไปไม่มีเวลาให้ยอมแพ้เราจะยอมแพ้จะหยุดต่อเมื่อเราไม่ไหวแล้ว
นี่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผมทุกอย่างชีวิตเราอย่าเพิ่งยอมแพ้จนกว่าระฆังจะดัง
โอ้โห MMA ให้อะไรกับพี่ตองบ้างครับ
หนึ่งเลยความแข็งแรง
ครับ
ทักษะป้องกันตัว
อือฮึ
ระเบียบวินัย
ครับ
ความเคารพต่อตัวเองและเคารพต่อคู่ต่อสู้ในแคมป์หนึ่งของคุณคุณจะเจอคนได้ทุกแบบคนที่จะเข้ามา
ครับ ครับ อือฮึ
เรียกว่าหาเรื่องคุณมาแกล้งพูดไม่รู้เรื่องแล้วเขาอาจจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีสุดของคุณตอนที่คุณต้องการคู่ซ้อมหรือต้องการกำลังใจที่สุดเขาจะเป็นคนที่เป็นอยู่ข้างคุณก็ได้เป็นใครได้
อ่า ครับ MMA มีเสน่ห์อะไรในความคิดของพี่ตองครับ
ที่บอก MMA มันหลากหลายมากมันก็เหมือนชีวิตเราที่ต้องเจออะไรที่หลากหลายครับเกือบจะไม่มีกติกาเลยก็ว่าได้
ครับ อือฮึ
การที่เป็นนัก MMA การที่ฝึก MMA เราต้องเจอทุกรูปแบบ เราต้องเตรียมพร้อม
ครับ
ต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับรูปแบบทุกรูปแบบได้
อือฮึ
แล้วยิ่งเราฝึกไปเราจะรู้ว่าเราไม่สามารถที่จะเรียนรู้ทุกอย่างได้หมดหรอก
อือฮึ
แต่เราก็ รู้ว่าจะทำยังไงให้เอาตัวเราไปวางอยู่ ในจุดหนึ่งที่เราจะ ดีขึ้น เพื่อที่จะรับมือกับสิ่งนี้เข้ามาใหม่ๆ ที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้ทุกวัน
สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเสน่ห์ของกีฬาประเภทไหนติดตามครับวันนี้ผมกับพี่ตองต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ